บ้าเชยอะไรครับ
เสียงอะไรหรอมาม่าว่าน่าจะเป็นเสียงรถดับเพลิงหรือเปล่า
ไหน
ไหนอะไรครับโอ้เราเจอรถดับเพลิงอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ มาไปกันเลย พี่พอ รถตก มาเร็วๆเฟียสไปแล้วพอจะทันเฟียสไหมเนี่ยพอสมัวแต่เก็บรถน่ะ
Yes, DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่เฟียสพี่เฟียสทำอะไรอยู่วะ ไหนไหนพี่เฟียสมาม่าขอดูดิพี่เฟียสกินอะไรอะ
กิน
กินอะไรอะครับอยากกินอะไร
ฟัง
มะม่วงเหรอเปรี้ยวเปล่า
ยาว
เดี๋ยวนะพี่เฟียสพี่เฟียสนั่งรถอะไรเนี่ยว้าวพี่เฟียสนั่งรถดำเหรอแล้วพี่พอสล่ะอู้พี่พอสขับรถอะไรอะ ไหนดูซิติดอะไร โอ้โหของพี่พอสเป็นรถอะไรเนี่ย รถมอไซค์เลยเหรอ
ติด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 แล้ว
อิ่มแล้วเหรอมาอิ่มแล้วมาม่าขอกินมา ให้มากิน <laughs> ขอบคุณครับ
กินไหม
พอสจะลองชิมมะม่วงเปรี้ยวบ้างครับ กินเลย <laughs> เป็นไง <laughs> เป็นไงครับอร่อยเปล่า
เจียดกิน
ไม่กินแล้วเหรอมันเปรี้ยวใช่เปล่าอ่ะเฟียสอยากกิน <laughs> วันนี้นะคะพี่พอสพี่เฟียสรู้เปล่ามีภารกิจสำคัญเลยที่พี่พอสพี่เฟียสต้องทำนะ
มาเชยครับมาเชยครับ
เสียงอะไรเหรอมาม่าว่าน่าจะเป็นเสียงรถดับเพลิงหรือเปล่า ใช่เปล่า
โอเคไป
พี่พอสวันนี้เราต้องทำภารกิจไปตามหารถดับเพลิง
ไม่คือขึ้นบินครับ
เนาะมีเฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
รถโก
แล้วก็รถแมคโครด้วยใช่เปล่า ไปพี่พอสกับพี่เฟียสพร้อมลุยกันหรือยัง
กินไหม
เอาเร็วๆยังกินไม่เสร็จอีกเหรอ
กินที่
เอา <laughs> เอาแบ่งกันก่อน
ปั้น
ฮะให้เฟียสป้อนนะ โอเคป่ะ <laughs> เปรี้ยวมากเลยใช่ป่ะ <laughs> ไปพี่พอสกับพี่เฟียสพร้อมไปยังครับ มาเลย เร็ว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 ไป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  เฟียสตามมาเฟียสตามมา ไปเฟียสมาสิเฟียสเร็ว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 พอสไปแล้วนะ นี่อะไรอะครับ
เป็นบิน
ใช่ไหมเครื่องบินหรือเปล่าไหนมาขอดูซิอุ้ยนี่มันเฮลิคอปเตอร์นี่นะ
เตอครับ
ไปเอาไปใส่ในรถพ่วงเลยพี่พอส
ไม่มีอีเปา
มีอีกไหมอะพี่พอสลองไปตามหาดูซิ
อี
นี่ไงนี่ไงเฟียสนี่ไงนี่ไง
เป็น
อะไรไปดูสิขับไปดูใกล้ๆดิ ไปเร็วๆ
จะกินไหม
<laughs> อ่ะกินแบ่งกันมันเปรี้ยวนะ
เ
<laughs> นี่เราเจอรถดับเพลิงแล้วหนึ่งคันเร็วๆใครจะมาเอารถดับเพลิงคันนี้
เอากัน เชียร์เลยเชียร์เลยเชียร์เลย
เฮ้ย โอ้พี่พอได้อะไรอันเนี้ย ไหนโอ้เฟียสก็ได้เหมือนกันเหรอนะ ไหนดูซิไหนได้อะไรบ้างเนี่ยโอ้ได้เยอะเลย
เยอะมาก
เอ้าพี่เฟียสอันนี้อะไรอะเราเจออะไรครับเนี่ย
พี่เป็น
โอ้รถอะไรเนี่ยรถดับเพลิง <laughs> เดี๋ยวเจอรถดับเพลิงแล้วอะ หาพอเก็บไว้บนรถพ่วงเลยนะ ไปเอาพี่เฟียสรอพอสก่อนเร็วเร็วเร็วขับไปขับไป เฮ้ย พี่เฟียสเจออะไรเนี่ย
อะไร
เจออะไรอู้เจอมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ
เก็บ
เราได้รถมอเตอร์ไซค์หลายคันแล้วนะ
มีอีเปาไหน
ไหนอะไรครับโอ้เราเจอรถดับเพลิงอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ โอ้อะ
ไฟก่อน มันมีอีก
ไหนเจออะไรอีกแล้ว
คุณบิน
ไหนใช่เหรอใช่เครื่องบินหรือเปล่า
ขึ้นบิน
ไหนหมาม่าว่ามันไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์ครับ ใช่ป่ะเอารถเฮลิคอปเตอร์ไปใส่บนรถพ่วงแล้ว
ครับ
เอาพี่เฟียสพี่เฟียสเจออะไรเนี่ย เจอรถแมคโครด้วยเหรอโอ้โหรถแมคโครคันใหญ่มากเลยอะ เอาพี่เฟียสเอารถแมคโครไปตักดินแล้วครับเพื่อนๆโอ้ย
รถจีมาแล้วครับเอานะ
โอ้โห ไป ไปตามหารถก่อสร้างกันอีกไปขับวนไปวนไป
ลาใหญ่
เอาพี่เฟียสพี่เฟียสทำรถแมคโครตก เอา เดี๋ยวมาจะช่วยนะเอาไป เดี๋ยวเป้าเฟียสรอมาก่อนอย่าเพิ่งมันตกเอาไปเลย เอาเลยซิ่งเลยนะ เอาพอเร็วเร็วเร็วซิ่งเลยซิ่ง โอ้ย พี่พอขับวนอีกรอบหนึ่งเผื่อเราจะเจอรถก่อสร้างอีกนะคะ ไป เฮ้ย ไหนพี่เฟียสเราเจอรถแล้วหนึ่งคันโอ้โห ไหนรถอะไรดูดิรถเก่งด้วยนะรถแข่งอะนะ
ไม่ตาม
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงตรงนั้นก็มี ตรงนั้นก็มี รถอะไรอะพี่เฟียส
รถบัส
โอ้ได้รถบัสเลยเหรอ
ปะข้างใน
มา เดี๋ยวเราเอาไปเก็บกันนะ ไป เก็บเลย มันมีอีกไหมนะ
มีอีก
พี่เฟียสไปขับรถพี่เฟียสแล้ว พี่พ่อพี่เฟียสมาดูตรงนี้สิเราเจอรถแมคโครด้วยตรงนั้นน่ะ นี่ไงนี่ไงรถแมคโครอยู่จอดอยู่ตรงนี้ ไปพี่เฟียสเก็บรถแมคโครใส่รถดัมเลยครับ ให้เฟียสคันนี้เอาให้เฟียสเก็บนะ โอ้โห นี่ไงนี่ไงไดโนเสาร์
ตัวเสาเขียว
อะไรพี่พอดเจออะไร
ตัวเสา
ไหนพามาม้าไปดูสิ
ไหน
โอ้เจอรถแมคโครไดโนเสาร์ด้วยมันมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เองเอามาวางไว้นี่วางไว้เลยว้าวโอ้โห พวกเราเก็บสะสมรถได้เพียบเลย ต่อไปพี่พอกับพี่เฟียสจะมาแข่งรถกันนะครับเพื่อนๆ โอเคเปล่า พร้อมหรือยัง
ครับครับครับ
มาไปกันเลย พี่พอ รถตก มาเร็วๆเฟียสไปแล้วพอจะทันเฟียสไหมเนี่ยพอมัวจะเก็บรถน่ะ เร็วๆนานทันไหมเฟียสไปแล้วเร็วๆรีบเก็บรถเก็บรีบเก็บเร็วๆ เร็วๆไปเร็วๆรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วนั่นพี่พอสพี่เฟียสไปแล้วนะเร็วๆเร็วๆเร็วๆพี่พอสรออยู่ตรงนี้พี่พอสไม่ยอมไปเลยอะ นู่นเฟียสจะมาถึงแล้วเนี่ย เฟียสจนวนกลับมารอบนึงแล้วนะครับ พี่พอสยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะ <laughs> รอบนี้พี่เฟียสชนะนะครับเย้ สำหรับวันนี้น้องพอน้องเฟียสก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บาย